สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ นี่นะคะ ลุงก็ขนออกขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขน ม้าหินอ่อนไปแล้วนะคะ คือม้าหินอ่อนโต๊ะนั่งนะคะ ไปที่จำปาดงแล้ว
อ้ายได้แต่
อ้าว
เขา
แรงมาก
เออ
ซ้ำถังแก๊สเลย
นั่งที่นู่นเลยนะย่าเพราะว่าที่นี่ไม่มีคนนั่งแล้ว
ดีดีดี
ไม่มีคนนั่งแล้ว
มี ไปนอกเอากระสอบปาดมาเนี่ย
กระสอบป่าน
สอบปาด
โอ้คนแข็งแรง โอ้
แข็งแรงเลยเนาะเชียว
โอ้คนเดียวเลย
เอ้า สังเกตเบิ่งส่งเพิ่นแน่ย่า
โอ้โห
เก็บกองมา
ยกผู้เดียวนะโอ้พละกำลังหลายแต่เจ้า
บ่ได้ลีลาคือตู่เด้
เออ
อ้าว
ปูนโอ้
พี่โท
หลายรอบอยู่
บ่ได้หามเด้อยกผู้เดียวเลยเด้อ
ไปฮอดกินยาแก้ปวดไปเด้อ
ผู้ใด
โอ้ยยกสนิทปวดเอวตุ้มตาม
ยกเดียวเนาะมันก็เป็นตาปวดเดี้ยวอยู่แล้วมันก็ได้นั่ง
โอ
ไปรถไอซีมาขั้นต่อไปนะ
เอาแตงโมขึ้นรถเอาแตงโมขึ้นรถ โอ้รับแตงโม
โอ้มันเก่งโหเลย ยกไหล ยกไหลแล้ว ไปนั่งฟ้าใส เออ
โน้ทางหลังนะเบิ่งไอ้เนี่ย
เออนั่นแหละมันยกไหล
เป็นยังไปบังให้แล้วเรียบร้อย
ไม่ธรรมดานะ
จะบังเรียบร้อยคือกัน
เออเอเพน
อ๋อมันหันไป
ดูเพื่อนข่อยจะยกได้บ่โอ้ได้หามเลย
อืม
เดี๋ยว
ใส่กล้ามจะเบ่งกล้ามดู
เอาเบรกเก้า
ใส่กล้ามดู โชว์กล้ามก่อนโชว์กล้ามก่อน
เอา
เออ
เอาเอา
โอ้โห
เอาอีกแล้วลำมวย
แต่ว่าลุงลงมาในตัวใครตัวมันใช่ไหมเพื่อน
เอานวมไหมครับ
ชีวิตจะหาไหม
เออ
ไปเด้อน้องเอ๋ยไปยังไง
มันแดงไฟที่เตื้อนั่นบ่
เบิดระบอก
ยังครับยัง
หลายครับหลายหลาย
โอเค
เอามาใส่กระโดด
สวัสดีครับผม
จ้าไข่กระโดดมา
บรรยากาศมันก็ดีซะเหลือเกิน พอรับได้ช่วงแรกนอนเล่นโทรศัพท์ คนช่วงมันไม่แห้งอะนะ
บางคนก็จะยก
โอ้โห เยื่อเขาเยื่อเขากับหมูจู้กู้แล้วไปก็ได้
กันหน้าตี ของเขาแต่แรกกันนอนโทรศัพท์กัน เอาไปนั้นมาโทรศัพท์ลุกมืออยู่เลย
บรรยากาศมันได้จริงๆนะครับ
เอาไป
มาพอดีมานี่มานี่มานี่ กระแสกำลังดัง
ตู้เย็นไม่ต้องเอาไปตู้เย็นอาชีพไอ้แอดไซด์ไม่ต้องเอาไปที่ลุงลาใส่พอ
ซ้ำดีกว่าซ้ำดีกว่า
ทำอะไรคะ
ที่เนอร์ไปตู้เย็นน่ะ
ตั้งกล้องซ้ำเร็ว
ซ้ำอีหยัง
ซ้ำ
มีช่องหนึ่งเขาบอกว่าเธอว่าให้ลุงพลป้าแตนเหรอแม่
บ่ต้องเอาไปพับใส่กระเป๋าไปเลย
โอ้ยเขาก็บอกมาถามข่อยแน่เนาะว่าข่อย
เออฉันถามแล้วบัดนี้มาฉัน
ไปใส่ยอด
ปล่อยล้มออก
ถามใหม่
เออ
มันเป็นจังไดเธอ
ตู้เย็นน่ะปล่อยล้มออกแล้วก็พับ
ก็ใส่กระเว้าเรื่องอันเขาเรียกอย่างคุณธรรมชีวิตแต่ละวันเรื่องอันการถือสัจจะแล้วก็เรื่องอะไรนะเรื่องอัน ไม่ลืมบุญคุณคน
เออ
มันก็เป็นเรื่องคุณธรรมบ่
แล้วโยงมาใส่ลุงพลป้าแตนได้ยังไง
เออก็ว่าโยงว่าอันซุ่มอันสันสองผัวเมียนะเว่าใส่ลุงพล
เออ
สัตว์ก็งง
เจ้าก็เป็นคนเขียว
จังใดล่ะ
เขาบอกให้ลุงพลให้หยังเสร็จ
ข่อยบ่ได้เว้าให้ลุงพลข่อยเว้าเออใคร
จักแล้วเขาว่ามาเนาะ
อยากฟังก็ฟังข่อยก็เว้าสัพเพเหระข่อย
ทดสอบทดสอบ
เขาว่ามาแม่
เออนั่นล่ะข่อยก็งงอยู่
แดงจึงคืงเลยเอา
อ้าว
แดงจริง เต็มกล้องเลย
แดงจึงคือ
เออ
สิมาว่าอาจารย์นวล
แดงจึงคืงเลย
เอาว่าต่อว่าต่อ
เอา
เอาต่อ
ทีนี้ก็
สัจธรรมชีวิต
คือมันบ่มีคอนเทนต์เลยเธอเข้าใจบ่
อ่า
อยู่นี่มันบ่มีหยังให้
ก็เลยเปรียบเปยสัจธรรม
ก็เลย เฮ็ดกับเขาวไปน้ำก็เว้าไปน้ำเออว่าเป็นคนอันเกิดเป็นคนน่ะให้ถือสัจจะให้เป็นคนบ่ลืมบุญคุณคนบ่คิดว่าเขาสิเอามาโยงใส่ลูก
ฉันก็ FC โทรมาเฮ้ยแม่ต่อยคุณพอลลี่กับ
<laughs> เอาก็ว่า เออ
นกไปซอยแล้วเนี่ยฮะ
ไอ้ลุงพลป้าแตนเขาไม่ถูกกันเหรอเขาทะเลาะกัน
ยกขึ้นเบื่อเลย
ใช่
ตอนไหนคะ
เออ
ก็เกาหัวด้วยเด้รับโทรศัพท์ก็เกาหัวด้วย
คือ ตอนเช้าน่ะลุงพลก็โทรบอกว่าให้ตามช่างมาดูแอร์ให้หน่อยเออก็คุยกันอยู่
เออ
เราก็ถามว่าเออลุงพลมื้อใดเฮาสิไป อันเฮ็ดพญานาค
อืมอืม
อันลุงพลก็ว่าเออเดี๋ยวกำลังลงดินบ่มีหยังสักอย่างเออ
ก็รถใจ
เออ
เดี๋ยวทางนี้ก็เลยว่าขอเวลา
โอ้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 
ขอเวลา อันเฮ็ดเวียกกับผม
เออ
บัด มาแรงๆมา มีคนโทรมาทะเลาะกันกับลุง
ฉันน่ะบ่ายโมงนะเมื่อวาน
เออ มีคนทะเลาะกันกับลุงพลบอกเออไปบ้านลุงพลเหรอเออแต่ละคนนะแม่
เออ
อีหยังวะกูคืองง มันเป็นอะไรที่งงนะแม่
ฉันก็งงเลยเพราะว่า
ก็มา
เธอก็ธรรมดาอยู่นะ
ลุงพันธุ์โทรศัพท์
มาก็เลยมาเบิ่งแอร์กับอ้ายช่างตั้มมาเฮ็ดแอร์เนาะยาสิก็ว่าให้ฟังว่ามีคนโทรมาถาม
ใช่มีคนโทรมาถาม
อีหยังถามอีหยังวะถามว่าอันทะเลาะกันกับลุงพลบ่ว่าซั่น ทะเลาะอีหยังก็งง
เอาเหรองงงง
รถของจ่าเอ็ม
ทะเลาะกันตอนไหนวะ
ก็เอา
ก็เลยมีคนแชร์คลิปมาให้เบิ่งบัดนี้
นี่ขึ้นนะคะแบ่
สวัสดีค่ะ
งกันเอาขึ้นนะคะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
มาใส่ ขอถามหน่อยครับบ้านของลุงประวิตรอยู่ตรงไหนเนาะ
ออกไปอีกค่ะเลยไปอีก
อ๋อเลยไปอีกค่ะ ท้ายบ้านเลยค่ะไปทางนี้
ท้ายบ้านทางนู้นเหรอ
ท้ายบ้านค่ะ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนอยู่ระดับมัธยม
อ๋อจ้า
ขอบคุณครับ
มีคนเอาไปเชื่อม
เอาตัวขาว อ๋อ
เก็บแล้วลาแล้วของจริง
วุดออกมาเลยลุยงาน
โต๊ะขาว
ไปแวะซื้อที่ไหนนี่
โต๊ะขาวยัง
อยู่บ้านแอดครับ
เจ้า เขาว่าอยู่ไปสูบน้ำแม่พี
บุญจน
โอ้ย
พอดีบ่พี่ก็เก็บเครื่องแต่คืนนี้เลยฝนมา
โอ้ ฝนซอย
ฝน
ค่อยรอ
จะมื้อนี้มดมือมื้อนี้มดมือน่ะเบิ่งเอา
ค่อยนะรอฝนมาค่อยไม่สูบ รอฝนอย่างเดียว
ยันกล้าตายก็ค่อย
โอ้
แล้วยังมาบุญหลาย
เอา
สูบ
วางลงแม่กล้องนะยกของนั่น
เออเอานั่นน่ะเอา
ยกของนั่น
แอบใจแม่เจ้าเป็นคนจังสั่นเนาะ
แปดผู้นี้แปดผู้ไหนเกินแปดกับหลายชั่วโมงอยู่ได้นี่นะ ต้องรับมานอกแล้วเป็นยังนั่นเห็นบ่
เฮ้ยเราโชว์กล้ามปานนี่เนาะ
จับควมคือยังนี่ เอาคนยกเลยคนยกมา เอายก
เอาเร็วเร็วยกยก
ข้างหน้าเบี้ยว
รถ
บ่เป็นรถเตี้ยเด้อรถน่ะ โอ้ยนักกะดีได้พี่น้องเลย
เอาแม่ซอยเมานกเลยนะ
เอาไปฝากซื้อนะ
น้องเลยตกใจ
รถยกเด้อ
เอา เอาแดงมาน้ำหัว เอาแดงมาน้ำเด่น
เอาไปใส่ก้อยปลา
ไอ้นุให้นุเอาผู้เดียวโลด
ยกเดียว
หนึ่งสอง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางก่อนเลย ให้ลุงห้องเปล่าไปใส่เนาะ
เคิมอย่าเคิม
เปล่าปานนั่นน่ะแท้
เดี๋ยวนี้หันหน้าประกบเอากระสอบห้อง
นั่นนั่นนั่นออกออกออกไอเดียแล้วออกไอเดียแล้ว
อะไรนะเอายังไงพี่เอายังไงนะ
กระสอบห้องเอาหน้าประกบ
โอเคมันมาจัด
แต่เรียกว่าเสียวทองประกบกันนั่นแหละ
มาจัดดูนี่ประกบไปได้นี่
ทำไมไม่ไป
ประกบไปไหน
ผมแม่นผมว่าไอ้ตัวยาวเอาตัวนู้นขึ้นประกบตัวนี้
นั่น
ผมไม่ได้ว่าเอากัน
วางลงเลยวางลงเลย วางลงเลย มันคนละอย่างกัน
คนละอย่าง
ละข่อยก็คือจังซี่ล่ะ
เสื้อเขาเลอะหมดเอาเสื้อเขาไปซักก่อน อู้แห้งแท้แตกเบิด เจ็บแห้งเนาะ เสื้อมัดติดกันนี่ เนาะ
แม่น
ใช่ไหมแอดชัย เอาเชือกมามัดต่อ
จะไหนอีกประเด็นใช่จะไหนอีก
กระสอบห้องก่อนก็ได้จังหวะ
สอบห้อง
ห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้น
ห้องไหนนุห้องไหนห้องไหนห้องเบิ่งกัน
โน่นนี่
เออต้องให้นุลงมือแหม
ต้องให้นุ่งเฮ็ดด้วย
ต้องให้นุลงมือ
เอาไปกระสอบปลานะกระสอบไป ตุ้มตามมาจากห้องมาห้องมาเลยตุ้มตาม
ขึ้นยังไงบ่ได้ออกความคิดเห็นนะบ่ได้
ปวดแอวเราปวดแอวเรา
อยู่ซื่อๆโลดน่ะ
ก็จากห้อง
ไม่ใช่บ้างเลยครับผมไม่ใช่
ผมมาซื้อจังซี่แหละพอดีลุงคนเฮ็ดพอดี
ตากล้อง
อ๋อ
ตากล้อง
ผมซื้อจังซี่แหละครับลุงต้องเฮ็ดพอดี
มาขึ้นมานี่
เอาพี่ให้ได้มาเนี่ยให้ได้ใช่มาเนี่ยให้ได้
โยนขึ้นมาโยนขึ้นมา
เอา
ตามไปครับตามไป
ไงหนา
ใส่หนามอยู่ใส่งาน
ไงหนาไงหนา
โอ้ยเนี่ยมันงานยากงายหนาอยู่ไหม
ผมเอาหน้าโอ้ครับเอามาเอาหน้า
เดี๋ยวจะมาถูหามือค่อยเอาเข้ามาเจ้าบุ้งจับว่ามันขับมันแก่
นะคะลุงหนึ่ง3 ต่อ 1
มาขึ้นมา
3 ต่อ 1
เอาบ่มีคนเป็นงานเลยเนาะไปย่ำสิเนาะ
3 ต่อ 1 2 ต่อ 1อันนี้อ่ะ
ตอนนี้ผมมีคนเป็นงานเลยลุง ผมมีคนทวงแล้วตอนนี้
ใครทวงก็ได้ขึ้นใช่ไหม
พ่อหรอ
ไม้เอียนไปแล้วนะคะนี่
จ่ารถจ่าได้แค่นี้ละมั้งแล้วขาตรงนี้
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์และกดช่วยดูโฆษณาให้ย่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยยามันสิหัก